<laughs> ว้าว นายดูโกรธนะ แต่อยากรู้อะไรสนุกสนุกไหมล่ะ มันเกี่ยวข้องกับจักรวาลของนายด้วยล่ะ ก่อนที่ฉันนั้นจะดูดจักรวาลนี้ทิ้งแต่ฉันต่อความรักของพวกมันก่อนจักรวาลของนายมันน่าสงสัยมากเลย นายอยากรู้ไหมมันมีความเป็นไปได้เท่าไหร่ที่จักรวาลของนายอยู่ในโลกนี้ ความเป็นไปได้แกมี1,009,109 43,495เป็นอุบัติเหตุน่าประหลาดใช่ไหมล่ะ พวกแกทั้งหมดล้วนเกิดมาจากเหตุทั้งนั้นแหละ มันควรจะมีแค่จักรวาลเดียว แกมันก็เป็นแค่จุดเดินได้ที่ไม่มีใครต้องการ หรือคิดถึงแก
ละ Papyrus เดี๋ยว มันโอเคนะ ฉันโอเค แต่ฉันหยุดเขาไม่ได้ ฉะนั้นหนีไป ไม่ ฉันทำไม่ได้ยังต้องฆ่านายเลยนะ แซน แต่ฉันทิ้งนายไว้ไม่ได้ ไม่ใช่กับเขา บางทีเขาอาจจะไม่ฆ่าฉันก็ได้ บางที เขาอาจต้องการที่จะคุยกับใครสักคน
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ นายต้องการแค่ใครสักคนที่ต้องคุยด้วย
นายจะคุยกับฉันงั้นเหรอ
ใช่ฉันอยากจะคุยด้วย บางทีมันอาจจะช่วยพวกเราก็ได้นะ บางทีเราอาจจะได้เป็นเพื่อน เซียน เดี๋ยว อย่าเข้าไปใกล้เขานะ เชื่อฉันสิ Papyrus จะทำได้นะ นายจะคุยกับฉันก็ได้นะ ที่นายพบสิ่งแย่ๆนะ ต้องเจ็บปวดมาก่อนแน่ๆเลย ใช่ไหมล่ะ
ฮะใช่ นายพูดถูก คงจะดี ถ้ามีเพื่อนใหม่ๆมาเล่นด้วยกันอีกนะ
พอ Papyrus เดี๋ยวฉันก็ทำได้นะ ฉัน
โอ้ โอ้
พับฉันกำลังเอื้อมถึงเขาแล้วนะ ฉัน แซน ฟังฉันนะ ไปหาที่ โอเคไหม แต่พับ แค่ไปหาอีซ่อน โอเคไหม เร็ว ไป ไป เร็ว ไป เร็ว
ฮะอะไรน่ะหมอนั่น อยู่ตรงนั้น <laughs> ดูเหมือนว่าแกถูกมัดอยู่นะ อย่าทำหน้าประหลาดใจอย่างนั้นสิ ก็ฉันเป็นคนชักใยมาตลอดนี่นะ
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษพาไพรัส ไม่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 ไพรัสไม่ ฮะฉันก็สงสัยนะ ว่านายกำลังรั้งตัวเองไว้อยู่นะ ฉันคิดว่าฉันเดาถูกนะ ยังไงก็เป็นแสงวันค่ำนั่นแหละนั่นเป็นเหตุผลที่นายถึงสิงน้องชายฉันได้ใช่ไหม เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม นายก็ยังเป็นนาย และก็ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกเราก็ยังคงเป็นพี่น้องกัน ไม่สำคัญว่านายจะอยู่ที่จักรวาลไหน นายก็ยังทำร้ายฉันไม่ได้
แกไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าแกกำลังพูดอะไร
นายพูดถูก ฉันก็แค่เดาเอานะ น้องชายของฉันแฟนน่ะ เขาเชื่อว่าทุกคนยังมีความหวัง และฉันก็พยายามจะคิดแบบนั้น ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาย หรือในไทม์ไลน์ของนาย แต่ฉันก็กล้าที่จะพนันนะ ว่านายมีเพื่อนมีครอบครัวที่รักนาย ใช่ไหมล่ะ เพราะฉันมีน้องชายดีๆแบบนี้ ฉันเลยรักเขาหมดหัวใจ เพราะฉันปล่อยให้เขาไปอีกต่อไปแล้ว แฮ่เพื่อน นายมาจากที่นั่นงั้นเหรอ นายฆ่าคนที่ฉันรักได้ แล้วก็วิ่งหนีไปอย่างง่ายๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ แกก็พูดถูกนะ
ฮะไม่ ซินบาบารัส ไม่ใช่เขา ฉันไม่ใช่เขา ฉันเอาฉันไป
<laughs> ฉันไม่ได้ต้องการแก อยากให้เขากลับไปงั้นเหรอถ้างั้นก็ตามหาฉันให้ได้สิ
บาบารัส